ครับ เมื่อเดือนเมษายนพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด ผมได้ไปถ่ายภาพสะพานรถไฟข้ามแม่น้ำท่าจีน คือสะพานเสาวภา ตอนนี้ผมอยู่ทางด้านทิศตะวันตกของแม่น้ำท่าจีน ทางด้านหลังของผมนั้นก็จะไปทางด้านนครปฐม ส่วนด้านหน้านั้นเข้ากรุงเทพนะครับ ไปทางทิศตะวันออกจะมีสองสะพาน สะพานเก่า กับสะพานใหม่นะครับ ตามโครงการรถไฟทางคู่นะครับ ตอนนี้ผมจะเดินทางด้านขวามือเลียบทางด้านทิศใต้ของสะพานไปตามแม่น้ำท่าจีนนะครับถ้าเรามองออกไปทางด้านทิศใต้นั้นนะครับ เลยประมาณ ห้าร้อย เมตร ก็จะเป็นคลองเจดีย์บูชา ซึ่งเป็นคลองที่รัชกาลที่สี่คงให้โปรดให้ขุดนะครับ เพื่อเป็นเป็นเส้นทางในการไปนมัสการองค์พระปฐมเจดีย์ ตอนนี้เขากำลังสร้างทางเดินเลียบริมแม่น้ำอยู่นะครับ เลยไปที่เป็นชุมชนนั้น ตรงนั้นก็คือที่ตั้งของอำเภอนครชัยศรี ตลาดท่านานะครับ ซึ่งเป็นตลาดในการเอาข้าวเปลือกเข้ามาขึ้นที่นี่สมัยก่อนนะครับ แล้วก็มีเครื่องมือเครื่องใช้ในการเกษตรก็มาขายกันที่นี่นะครับ แล้วเลยลงไปอีกเล็กน้อยประมาณไม่เกิน หนึ่งจุดห้า กิโลเมตร ก็จะเป็นคลองบางแก้ว ซึ่งคลองนี้เป็นคลองประวัติศาสตร์ตั้งสมัยทวาราวดี เป็นประตูทางเข้าไปสู่นครปฐมในสมัยทวาราวดี พอเข้าไปแล้วก็จะไปถึงนู่นครับวัดธรรมศาลา ตรงนี้แหละครับ ก็จะมีนิราศหลายเรื่องเลยนะครับ ของบุคคลสำคัญที่แต่งเอาไว้ ตรงนี้ไม่ต่ำกว่า สี่ห้า เรื่อง ซึ่งผมจะได้นำเสนอต่อไปนะครับ พอผมพูดเสร็จปุ๊บนะครับ ผมก็เดินมาถึงทางด้านฝั่งตะวันออกของแม่น้ำท่าจีน ถ้าตรงไปนะครับ ก็จะเข้ากรุงเทพ ก่อนจากกรุงเทพก็เป็นสถานีงิ้วราย ทางด้านใต้ก็จะมีถนนนะฮะ ลอดใต้สะพาน แล้วเมื่อครั้งคราวที่ผมพายเรือจากทางด้านของแม่น้ำท่าจีนตั้งแต่เชียงใหม่ลงมาก็ผ่านทางนี้ด้วยนะครับ อ่าล่ะครับ จากนั้นผมก็หมุนกลับนะครับ เพื่อจะเดินจากทางด้านทิศตะวันออกไปทางด้านทิศตะวันตก เดินข้ามสะพาน และจากนั้นผมก็เดินไปนะครับ ทางด้านขวามือผมก็จะเป็นทางด้านทิศเหนือแล้วนะครับ อ่าล่ะครับ พอเราเดินข้ามไปที่เหนือก็จะมีชื่อของสะพานเสาวภานะครับ ชื่อสะพานแม่น้ำสวนรถไฟนั้นนะครับ ที่จังหวัดน่านนะครับนะครับ แม่น้ำน่านก็จะเป็นชื่อสะพานปรมินทร์ ถ้าเป็นแม่น้ำแม่กลองนะครับ ก็จะเป็นที่ราชบุรีนะ ก็จะเป็นชื่อว่าสะพานจุฬาลงกรณ์ ถ้าเป็นอาที่สุราษฎร์ธานีที่ตรงพุนพินนะครับ ก็คือสะพานจุลจอมเกล้านะครับ ส่วนสะพานนี้คือสะพานเสาวภา ไม่มีคำว่าผ่องศรีนะครับ ถ้าผ่องศรีนั้นก็จะเป็นประตูกับประตูระบายน้ำระบายเรือ ประตูเสาวภาผ่องศรีอยู่ที่คลองรังสิตทางด้านของแม่น้ำ นครนายกนะครับ แล้วก็อีกประตูหนึ่งก็คือประตูน้ำจุฬาลงกรณ์ก็อยู่ทางด้านรังสิตตรงตลาดรังสิตนะครับ ที่ออกไปทางแม่น้ำเจ้าพระยานะครับ ตอนนี้ผมอยู่ทางด้านทิศเหนือนะครับ มองไปทางทิศเหนือ ทางด้านทิศเหนือนะถ้าเรามองไปนะครับ ก็จะมีวัดอยู่หลายๆวัดเรียงกันอยู่นะครับ ก็คือวัดแควัดสัมปทวน วัดกลางคูเวียงวัดสัมปะตากวัดกกตาลแล้วก็ไปถึง วัดงิ้วลายนะครับถ้าไปทางแม่น้ำเนี่ยนะครับก็จะโค้งไปมาสักสี่กิโลเศษจะถึงงิ้วลายแต่ถ้าไปทางถนนทางรถไฟเนี่ยนะครับก็จะไปประมาณสักสามกิโลเมตรไม่ถึงนะครับก็จะถึงงิ้วลายเช่นเดียวกันนะครับเพราะแม่น้ำช่วงนี้มันจะมีรูปลักษณะคล้ายๆกับเท้าเท้าของคนหรือรองเท้าเนี่ยครับมันจะแหลมยื่นออกไปนะครับตรงที่วัดสัมมทวนตั้งอยู่วัดวัดกลางเวียงอยู่นั่นก็คือส่วนของปลายเท้าทำนองนั้นนะครับอ่าละครับผมก็ได้พาท่านเที่ยวชมอ่ะตรงส่วนทางด้านทิศเหนือของแม่น้ำท่าจีนเนี่ยนะครับก็จะตรงไปนู่นเลยนะครับไปมีอำเภออะไรครับมีอำเภอบางเลนอำเภอสองพี่น้องเข้าไปอำเภอบางปะมาเข้าไปสุพรรณบุรีออกไปนู่นเลยครับไปชัยนาทออกไปที่ประตูน้ำ โพลเทพเลยนะครับผมก็พาท่านเที่ยวตามพายเรือทั่วไทยไปหมดแล้วนะครับดูได้เลยนะครับประมาณทัก ตอนนี้กำลังจะเผยแพร่ออกไปประมาณสามร้อยคลิปนะครับพายเรือทั่วไทยประมาณห้าร้อย ห้าพันกิโลเมตรนะครับอ่าละครับผมก็เดินมาถึงบริเวณทางด้านทิศใต้นะครับโทษครับทางด้านทิศตะวันออกตะวันตกครับตะวันตกของ แม่น้ำท่าจีนแล้วครับกลับเข้ามาที่เดิมครับตรงจุดที่ผมเริ่มต้นนะครับอ่าละครับเราก็ให้ท่านได้เที่ยวชมนะครับทางด้านทางด้านที่ตะวันตกตะวันตกเนี่ยนะครับถ้าตรงตรงไปนะครับก็จะไปนครปฐมนะครับแล้วก็ไปยังถึง บริเวณ ชุมทางหนองปลาดุกนะครับชุมทางหนองปลาดุกนั้นก็จะแยกไปสุพรรณนะครับแยกออกไปทางด้านของกาญจนบุรีแล้วก็แยกออกไปทางด้านของราชบุรีเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็จะมีทางรถไฟเนี่ยประมาณสี่สายนะครับนะฮะเช่นเดียวกับแก่งคอยแก่งคอยก็เหมือนเหมือนกับหนองปลาดุกเลยนะครับอ่าละครับเราก็มาถึงตรงนี้แล้วนะครับผมก็ให้ท่านเที่ยวชมรถไฟกำลังข้ามสะพานเลยนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ